ปีใหม่นี้เขียวขจีมีของขวัญมาฝากกันค่ะ ใครที่ยังไม่มีสำหรับเขียวขจีเม็ดฟูห้ามพลาดเลยนะคะ โปรปังลดจัดหนักส่งท้ายปีดีๆกันแบบนี้ กับเขียวขจีเม็ดฟูซื้อ 2 แถม 2 กันไปเลยค่ะ เอาไปบำรุงพืช พืชโตเร็ว สมบูรณ์ แข็งแรง ลดโรคเชื้อราต่างๆ ดูดซึมได้เร็วด้วยเห็นผลไวด้วย และที่สำคัญเลยเป็นนวัตกรรมแรกนะคะ ที่มีในประเทศไทย ไม่มีที่ไหนมีเลยกับเม็ดฟูแบบนี้ เม็ดเดียวใช้ง่ายละลายทันที แล้วก็สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดกันอีกด้วย เอาไปบำรุงใบ เอาไปบำรุงราก เอาไปบำรุงดิน เพิ่มผลผลิตให้เพิ่มพูนงอกเงยนะคะ เงินเหลือกินเหลือใช้แน่นอนสำหรับปีนี้นะคะ บอกเลยใครยังไม่ได้สั่งรีบสั่งท้ายปีจะได้ไปรวยกันในปีหน้านั่นเองนะคะ ย้ำโปรดีๆกันก่อนนะสำหรับใครอยากจะได้เขียวขจีเม็ดฟูของเรา วันนี้ค่ะ เขียวขจีเม็ดฟูซื้อ 2 แถมฟรีอีก 2 จากปกติราคา 8,000 บาท วันนี้เหลือเพียง 2,312 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้ายังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์รีบโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0826626465 หรือจะไลน์มาทักทายพูดคุยสอบถามสวัสดีปีใหม่กันก็ได้ที่ @kasetgreen นั่นเองนะคะ ถามกันไม่ได้เลย โปรปีใหม่เขียวขจีเม็ดฟูเขาขายหรือยังเขาขายหรือยัง อยากได้ในราคา 2,312 บาทซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่นี่แหละค่ะคุณ เพราะว่าไปหาที่ไหนไม่มีนะ กับราคานี้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆแบบนี้ด้วยเขียวขจีเม็ดฟูของเราเม็ดเดียวเม็ดเล็กๆ ผสมน้ำได้ถึง 200 ลิตร แล้วก็สามารถฉีดพ่นได้ 5-6 ไร่เลยทีเดียว จะฉีดนาข้าวก็ดี ข้าวก็จะได้เม็ดเต่งเม็ดเต็ม ไม่รีบไม่แบนนะคะ ใครมีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งก็สามารถเอาเขียวขจีเม็ดฟูของเราไปฉีดได้ ไม่เปลืองด้วยประหยัดด้วย หรือว่าใครปลูกทุเรียน มังคุด อ้อยกระท้อนต่างๆ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ ผักสวนครัวนะคะ เช่นมะนาวพริกต่างๆ เขาก็สามารถเอาไปใช้ได้นะ ฟังแล้วขนาดนี้เขียวขจีเม็ดฟู 1 เม็ดเล็กๆ แค่นี้ทำไมใช้งานได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขาอัดแน่นแล้วก็รวบรวมนะคะ สารอาหารที่พืชต้องการมาไว้ที่นี่ในนี้เม็ดเดียวแล้ว อัดแน่นให้ขนาดนี้ สามารถที่จะเอาไปใช้กับพืชได้ขนาดนี้คุณขาวันนี้เป็นโปรส่งท้ายปี เป็นโปรต้อนรับปีใหม่ เรียกว่าเป็นของขวัญดีๆ จากเขียวขจีที่เรามอบให้นะคะสำหรับทุกท่านเลยเกษตรกรทุกท่านที่เคยใช้เขียวขจีกันมาแล้วนะ ย้ำโปรกันให้อีกรอบค่ะ ซื้อ 2 แถมฟรีอีก 2 แล้วใน 1 ซองมีตั้ง 5 เม็ดด้วยกัน รวมแล้วคุณได้ไปทั้งหมด 50 15 20 เม็ดต้องจ่ายถึง 8,000 ใช่ไหมก่อนหน้านี้ วันนี้เราให้คุณในราคา 2,312 บาทค่ะ โปรจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ไม่ช็อปไม่ได้แล้ว ราคาดีขนาดนี้ไม่ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่ไม่ได้แล้วอ้าวบ้านใครนะคะมีญาติผู้ใหญ่ทำไร่ทำสวนทำนาปลูกผักปลูกพืชต่างๆอยู่ซื้อไปฝากเขาได้เลยนะเผื่อแบบตัวเองไม่ได้ทำเองไงแต่ไม่รู้ว่าของขวัญปีใหม่ปีนี้จะเอาอะไรไปฝากเขาดีนะบอกเลยเกษตรกรใจฟูแน่นอนใครได้ของขวัญเป็นเขียวขจีเม็ดฟูยิ้มหน้าบานเลยเพราะว่าเดี๋ยวรวยแน่นอนลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็สามารถเอาไปใช้กับปุ๋ยอื่นๆก็ได้เอาไปใช้กับเคมีที่เรามีอยู่ก็ได้ผสมกับอะไรก็เข้าได้ง่ายได้ดีย้ำโปรกันให้อีกรอบนะเดี๋ยวจะไปกันแล้วจะไปสวัสดีปีใหม่กราบที่ตักกันเลยแล้วกันนะวันนี้ค่ะใครเข้ามาเจอนะคะณตอนนี้สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยพร้อมกับโปรของขวัญจากเขียวขจีค่ะโปรดีๆที่ปุ้มมอบให้คุณผู้ชมที่รับชมกันอยู่ณตอนนี้เลยเขียวขจีเม็ดฟูกับโปรต้อนรับปีใหม่ค่ะซื้อ2แถมฟรีอีก2รวมแล้วได้ไป4ปกติคุณต้องจ่ายถึง 8,000 บาทวันนี้คุณจ่ายแค่ 2,312 บาทได้ไปเลย20 เม็ดค่ะ รีบโทรมาที่เบอร์ 082-662-6465 ย้ำอีกครั้งนะ 082-662-6465 ใครถนัดไลน์มาแอดเกษตรกินเจอกันกับโปรต้อนรับปีใหม่แบบนี้สวัสดีปีใหม่ค่ะ